สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวไฮบริดทุกคน วันนี้ตรีและรายการใครก็ไฮบริดได้ by Honda Hybrid รายการที่จะพาหนุ่มสาว gen ใหม่ ออกเดินทางเช็คอินตามสถานที่สุด hip chic และฮิตที่สุดในขณะนี้ เพื่อตามหาไลฟ์สไตล์ตัวตนที่แท้จริง โดย partner คู่ใจอย่างรถยนต์ Honda Hybrid ก็มีให้เราเลือกถึง 3 รุ่น 3 สไตล์ ทั้ง Honda Jazz Hybrid Honda Civic Hybrid หรือว่า Honda CRC ซึ่งตรีการันตีได้เลยว่า ได้ใจเรื่องประหยัดน้ำมัน และได้รักโลกไปในตัว เหมือนกันทุกคันชัวร์
สวัสดีครับคุณผู้ชม อยู่กับผมนนท์หนุ่มหัวใจไฮบริดครับ วันนี้ผมมากับ partner คู่ใจสุดหล่อของผมครับโฉบเฉี่ยวทุกดีไซน์ สปอร์ตทุกจังหวะ Honda CRC คันนี้นี่เอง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 ครับ
น น
ว่าไงตรีโอ้โห นี่แต่งตัวแบบนี้เนี่ย อากาศน่าจะสัก 12 องศา
นี่ถ้าใส่รองเท้าบูทมาก็ได้อยู่นะ
ลืมไปเลยว่าเคยมีแดด
ก็ตอนนี้อากาศมันเริ่มเย็นแล้วแหมพี่นนท์ยังใส่เสื้อหนังเลยเถอะเรามีเรื่องจะรบกวน
ใช่ อยากรออยากรอ เออ
คือว่าอาจารย์ให้เราไปทำรายงาน
ว่า
ให้ไปศึกษาสถาปัตยกรรมแบบโรมันคาทอลิก
อืม
ซึ่งเราเครียดมาก ตอนนี้เรากำลังเก็บตังค์ไปนครรัฐวาติกันอยู่
โอ้โห นี่เดี๋ยวนะ นี่โตขนาดนี้เนี่ย ยังต้องทำรายงานอีก แล้วยังต้องไปที่ขนาดนี้อีก
อ้าวมันก็ต้องน่ะการศึกษาไม่มีที่สิ้นสุด
เดี๋ยวนนท์พาไปไหม
จริงเหรอ หลอกวะเนี่ย
ก็ถ้าเกิดว่าจะเก็บตังค์แล้วก็ไปเที่ยว เอาตังค์เนี้ยมาให้นนท์แล้วเดี๋ยวนนท์พาไป ว้าวเป็นไง
โอ้ยป๋าขา ป๋าขาคือว่าป๋าจะพาไปที่อิตาลีเหรอคะ
ไม่เสียตังค์ด้วยนะ
คือว่าอยากจะไปช้อปปิ้งด้วยโอ้ไม่เสียตังค์แล้วก็ได้ไปทำรายงานด้วยนะโอ้โหบีบนวดหน่อย
เดี๋ยวป๋าเนี่ยว่าจะพาไปล่องเรือ กอนโดล่า
โอ้ จริงเหรอ
ที่แม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ย ป๋าคะช่วย นึกใหม่ดีไหมเพราะว่า เรือกอนโดล่าเนี่ยนะมันอยู่ที่เวนิสนะไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยา
เออนี่ จะล่องเรือหรือว่าจะไปทำรายงานไม่รู้ไปแล้ว ช้าเนี่ย Honda CRC ไม่รอนะครับ วันนี้รถแรง
โอ้โห
รถแรง
แรงแค่ไหนไม่รอสาวก็ไปไม่ได้หรอกจ้ะ ด่วนด่วนด่วนเลย นนท์
หืม
นี่สาบานว่าจะไปช่วยเราทำรายงานจริงนะ ไม่ใช่พาเราไปเที่ยวตะลอนตะลอนไปไหนนะนนท์เดี๋ยวไม่จบนะเฮ้ย
โห นี่สถาปัตยกรรมแบบโรมันคาทอลิกเนี่ยนะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองตรงท่าน้ำศรีพระยารู้จักไหมโบสถ์กาลหว่า
พูดเป็นเล่น อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะโบสถ์
อืม
จริงเหรอ
อืม
แบบโรมันคาทอลิกเลยนะ
yeah
โอ้ย หล่อสปอร์ตใจดีแบบเนี้ยจะไม่ให้หลงรักได้ยังไงล่ะ
โอ้ บ้าชมนนท์ขนาดเนี้ยเราก็เป็นคนแบบ ถ่อมตัวด้วย
เดี๋ยวก่อนนะนนท์แป๊บนึงนะ
ขอบคุณนะ
คือว่าเรากำลังชน Honda CRC ต่างหาก
อ้าว
โอ้ยก็ดูดิทั้งหล่อทั้งสปอร์ตทั้งใจดีแบบเนี้ยและที่สำคัญนะขนาดมานั่งในรถสปอร์ตแบบนี้ปกติตีจะรู้สึกอึดอัดรู้ป่ะ
อืม
แต่พอมานั่งใน Honda CRC อะรู้สึกสบายแบบ สบายมากอะ ชวนเคลิ้มอีกแล้วอะ
โถ นี่จะอึดอัดได้ยังไงล่ะก็ Honda CRC คันนี้เขาออกแบบห้องโดยสารให้เป็นแบบ Smart Cockpit ที่ช่วยผู้ขับขี่เนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆได้อย่างสะดวกสบายแต่ดีไซน์เนี่ยยังคงบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตเต็มขั้นเบาะนั่งคู่หน้าเนี่ยนะก็โอบกระชับรับกับตัวเราเป็นอย่างดีด้วยจะขับใกล้ขับไกลไม่มีบ่นไม่มีเมื่อยสบาย
ก็ถึงได้ใจตีไปเกินพันเลย
โถนี่ก็หมายถึงนนท์อีกแล้วใช่ไหมล่ะคือจริงๆแล้วนนท์ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะแต่ว่า ทุกคนก็พูดแบบนี้แหละตี
แล้วว่าตอนนี้กำลังหลงแล้วล่ะ
เนอะ เฮ้ยไม่หลงหรอกนี่เจริญกรุงนนท์เรียนอยู่แถวนี้ไม่มีทางหลงหรอก
หลงตัวเอง <laughs> โอ้ เดี๋ยวไม่มีคนช่วยทำรายงานเอา
ถึงพอดีเลยเย้
โอ้ย
พาดา
นะ
นี่ตรีข้างหลังของเราเนี่ยนะก็คือโบสถ์การหว่าที่นนท์ว่าเนี่ยแหละบอกเลยถ้าเกิดว่าต้องการจะหาสถาปัตยกรรมแนวโรมันคาทอลิกต้องมาที่นี่เลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเก่าแก่มากๆตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์เลยนะ
โอ้ยนนท์สวยงดงามมากเลยอะคราวนี้ตีก็มีรายงานส่งอาจารย์แล้วสิเนาะ
ใช่
เฮ้ยแต่ก่อนอื่นต้องเช็คอินบอกเพื่อนๆชาว M Channel ซะหน่อยเพราะว่าเผื่อเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยนะอยากจะมาชมความงดงามแบบเราสองคนจะได้ไม่พลาด
เย่
เย่เอาให้เห็นโบสถ์หน่อยสิเธอ
1 2 3สวยงามเช็คอิน เฮ้
โอเคเช็คอินยัง
เช็คอิน เรียบร้อย
รีบเข้าไปดูข้างในเหอะจะได้รีบทำงานส่งอาจารย์ไงไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอเค ไม่ต้องรีบก็ได้ถึงแล้ว
รีบอีกหน่อยนึง